สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับผมก็มาพบตามสัญญานะครับว่าจะสรรหานำเอาของเล่นแปลกๆหุ่นแปลกๆนำมารีวิวให้ท่านได้ชมนะครับผมคลิปที่แล้วนะครับก็ได้ดูหุ่นออติมัสพรามนะครับตัวนี้นะครับผมโอ้โหหล่อสุดเท่มีลูกเล่นเด็ดนะครับท่านใดยังไม่ชมคลิปที่แล้วกรุณากลับไปชมคลิปที่แล้วอีกทีนะครับผมรับรองดีแน่นอนครับผมส่วนคลิปนี้นะครับเรามาชมเครื่องบินรบแปลงร่างก็ถึงจะเป็นฝ่ายผู้ร้ายนะครับผมนี่ก็คงจะต่อเนื่องจากตัวนี้นะครับก็เป็นรถถังแปลงร่างน่าจะมาจากเรื่องเดียวกันนะครับผมจะเป็นแบบไหนอย่างไร เดี๋ยวเรามาชมกันครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปมากดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับผมขอบพระคุณอย่างยิ่งครับถ้าว่าผมรีวิวผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยครับผมถึงแม้ท่านจะกด dislike ผมก็ขอขอบพระคุณมากๆครับที่เข้ามาดูมาชมกันนะครับผมมาชมกันเลยดีกว่าครับ มาดูกันที่บนกล่องก่อนเลยนะครับผมว่าจะเป็นแบบไหนยังไงนะครับผมนี่ก็รูปร่างของกล่องเป็นแบบนี้ครับโอ้โหรูปร่างเครื่องบินหุ่นก็สวยครับอันนี้ด้านหน้ากล่องนะครับผมด้านหน้ากล่องก็จะเขียนว่านะครับเหมาะสำหรับเด็กอายุ3ขวบขึ้นไป ตรงนี้เป็นชื่อบริษัทนะครับผมนะครับเมื่อชื่อคิวชูคิวรันไงครับผมมันอย่างเงี้ยอันนี้ Ghost One นะครับผม Ghost One Code L 240นะครับ Laser Cannon นะ Detect เป็นรูปของเครื่องบินนะเครื่องบินของจีนเลยเพราะว่ามีดาวแดงด้วยนะครับผม Two Mode ตรงนี้ครับสเกลนะครับผม Deformex นะครับ Aircraft นะครับผมซีรีส์นะก็เป็นแบบนี้เองนะส่วนด้านบนกล่องก็เป็น Ghost One นะ Ghost One เหมือนกันข้อความเหมือนกันครับตรงนี้มีคำว่านะครับ Legion นะ Dispatch ไม่ใช่ Legion นะครับอ่านว่า Legion Legion นะครับผมนะตรงนี้นะฮะอันนี้ Deformation Deformation โอเคก็แค่นี้ครับนี่ก็เหมือนกันครับนะ Two Mode Deformax นะครับผมนี่แค่นี้ด้านล่างกล่องก็ไม่มีอะไรฮะก็เป็น Made in China Made in China นะครับนี่ก็ รูปด้านหลังกล่องโอ้โหตรงนี้สวยมากๆครับเครื่องบินนี้หัวก็เหมือนหัวเมกะตอนเลยนะครับผมเหมือนเมกะตอนเลยไม่เคยเห็นเมกะตอนเป็นเครื่องบินแบบว่าเป็นรบแบบนี้นะครับผมแต่ตัวนี้หัวเป็นแบบหนึ่งนะครับผมรูปร่างของปีกเครื่องบินสงสัยจะมี2รูปแบบนะครับผมก็จะเป็นเครื่องบินที่เป็นปีกคล้ายๆแบบ F16 นะตรงนี้ก็นะฮะคล้ายๆ F5 ไงครับก็ไม่แน่ใจนะครับผมก็ไม่รู้จักเครื่องบินดีนะรู้สึกว่าปีกเขาจะแตกต่างกันนะแต่ว่าดูแล้วลำตัวนี่จะเหมือนกันหมดนะครับผมแตกต่างกันตรงนี้ปีกพับได้ตรงนี้ปีกยังเป็นปีกอีกแบบหนึ่งนะฮะก็มี2รูปแบบนะครับผมก็คล้ายๆกับรถถังตัวนี้นะครับผมซึ่งรถถังตัวเนี้ยนะฮะก็เหมือนกันทุกอย่างแตกต่างกันที่หัวแค่นั้นเองนะฮะเนี่ยแค่แตกต่างที่หัวรถถังนี่สีสันกับแตกต่างกันตรงที่เป็นลายพรางทะเลทรายกับลายพรางป่า นอกนั้นเหมือนกันหมดนะฮะก็จะเป็นนี้ฮะอันนี้ก็เป็นสี่รูปแบบนะสองตัวนี้ผมก็เลยว่าเอ๊ะมันเหมือนกันก็เลยลองเอาเล่นดูนะก็เห็นอยู่ที่สี่รูปแบบนะครับตอนนี้นะครับผมก็คิดว่าน่าจะเล่นรวมร่างกันได้ด้วยนะครับผมอ่ะแค่นี้จบนะครับผมวัดขนาดกล่องให้ดูสักนิดนะครับผมก็คงจะเหมือนเดิมนะครับก็ความยาวที่ประมาณสัก21เซนครึ่งนะครับผมจากซ้ายไปขวาครับจากบนลงล่างจากล่างขึ้นบนนะครับอยู่ที่ประมาณสัก23เซนนะครับความหนาของกล่องอยู่ที่ประมาณสัก9เซนกว่าๆนะครับผม9เซนกว่าๆนะครับเท่มากๆเลยนะเมกะตอนนะครับผมก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับแต่นี่เขียนว่า GHOST ONE นะครับอ่ะมาแกะกล่องกันดูดีกว่าครับด้านในนะครับเหมือนเดิมลอกออกเลยนี่ไม่ได้แกะเลยนะครับแกะตรงนี้นะครับเนี่ยฮะตรงนี้เขาจะแกะออกมาได้เปิดฝาได้ เปิดเงี้ย เนี่ยเห็นไหมปุ๊บอ๋อเป็นประตูเปิดปุ๊บปุ๊บโอ้โห เป็นไงครับเท่ไหมฮะ สุดๆเลยครับผมเมกะตอนลายพรางนะครับผมเรียบร้อยแล้วอยู่ข้างในกล่องก็เป็นแค่นี้เอง โชว์เอ๊ะมันแกะไม่ได้แกะไม่ได้ก็ตัดปึ๊บนี่เรียบร้อย แกะดูปืดออกมาแป๊บ แตนแตนแตน โอ้ หล่อเท่จริงๆเลยฮะ มีคู่มือมาด้วยนะครับมีคู่มืออยู่ข้างในนี้นะครับผมเอาคู่มือออกมาปึ๊บนี่โอ้โหสุดๆนะฮะเอาแล้วครับผมอ่ะเราก็มาดูคู่มือก่อน การแปลงร่างมีทั้งหมด13ขั้นตอน8เรียบร้อยนะฮะ GHOST ONE GHOST ONE ทั้งหนึ่งก็จะเป็นเครื่องบินรบปึ๊บปึ๊บปึ๊บพับปีกปึ๊บเอาแขนออกปั๊บยืดแขนปั๊บพับหางยืดขายืดขาปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเรียบร้อยพับเครื่องบินออกปั๊บ13หมุนหัวปุ๊บเรียบร้อยก็จะแปลงร่างได้สองรูปแบบเป็นแบบนี้นะครับผมอ่ะอันนี้รู้แล้ววิธีการแปลงร่างเรามาดูตัวหุ่นกันบ้าง เท่จริงๆนะวัดขนาดดูก่อนแล้วครับอยู่ที่ประมาณสักผมว่าอยู่ที่ประมาณสัก16เซน16เซนนะครับผมเนี่ยเลข6นะครับผม16เซนประมาณ15เซน15เซน15เซนนะครับจากซ้ายไปขวาอยู่ที่ประมาณสัก10เซนดูหน้าตาเมกะตอนครับโหหัวหมุนได้ปุ๊บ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 อ้าวสุดๆอ่ะนี่ไม่ได้แกะเลยมีวุฒิให้ฮะโอ้เป็นสามง่ามอ้ายเรียบร้อยนะก็เป็นอย่างนี้เองนะฮะ นี่ก็ได้วุฒิมาแล้วแล้วก็แกะดูหุ่น ออกมาแล้วครับ ปื้มจุ่มเรียบร้อย อยู่ใกล้ๆครับเท่มากๆเลยครับผม สุดๆนี่ด้านหลังประมาณนี้นะครับผมนะฮะวัดดูทีเนี่ยฮะ10 กว่าเซน สวยจริงๆเลยนี่หมุนได้หัวหมุนได้แขนหมุนได้ปุ่มปุ่มปุ่มแต่อาวุธผมก็ว่าแปลกดีฮะมันเหมือนกันเลยปืนเนี่ย นะเหมือนกันเป๊ะเลยสองกระบอกนะครับนี่เป็นรถถังสีลายพรางเข้มลายพรางป่าทึบนี่อันนี้เป็นมีดเป็นดาบเป็นหอกถือชุ่มเรียบร้อยชิตุ้มตุ้มหมุนได้ตูมขาเล็กพับได้ผมว่าดูแล้วช่วงขานี่จะเหมือนกันนะครับคือพับได้หมดนะครับตรงนี้พับไม่ได้นะนี่ก็พับตรงนี้ได้ออกมาขนาดนี้ยืดได้ชุ่ม ปึ๊บปึ๊บอ่ะตอนนี้เราก็จัดเล่นตามใจชอบครับผมว่าไม่ได้ยุ่งยากเลยครับตรงนี้เขาจะมีเดือยนะครับตรงนี้เป็นรูนะครับเขากดล็อกเข้าไปน่าจะเป็นแบบเนี้ย อ่ะปึ๊บเรียบร้อยติดแน่นๆแค่นี้เองครับผมการแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ เท่จริงๆเลยครับผม ด้านหลังประมาณนี้นี้ก็มีเลื่อยกับดูรูเหมือนกันนะครับตรงนี้เป็นรูนะครับตรงนี้เป็นเดือยนะครับก็ติดเข้าไป ปึ๊บ ปึ๊บอย่างนี้เองนะฮะเอ๊ะตัวนี้ผมว่าตัวนี้หัวเขาน่าจะหมุนได้เหมือนกับรถถังนะครับหมุนอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะ ผมมันต้องเป็นอาวุธอะไรสักอย่างเป็นคล้ายๆแบบว่าปุ๊บเป็นแขนหรือเป็นขาไหมฮะคล้ายๆไปต่อรวมร่างกันได้นะครับ ถ้าเกิดดูแล้วมันก็คล้ายๆกับ เขาก๊อปปี้มาจาก Transformer Combiner War นะครับผมถ้ารวมแล้วก็ชื่อหุ่นว่าครับลีโอนะครับ ลีโอไคเซอร์นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับตัวนี้ก็ชื่อว่า เฟอร์แบทนะครับเฟอร์เบอร์ไปเฟอร์แบทนะครับเฟอร์แบทนะเฟอร์แบ็กแบ็กแมนนะครับเฟอร์แบทแล้วก็เป็นค้างคาวอะไรเงี้ยฮะเฟอร์แบทในหมุนได้ขาขยับได้ตรงนี้เป็น ball joint กางได้ปุ๊บปุ๊บมันนี้งอได้ปุ่ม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 อ่ะจบ การเล่น ฮะ ร่างของเครื่องบินร่างของหุ่นยนต์ก็จะมีประมาณแค่นี้ฮะหล่อเท่ดีนะครับผมก็จัดเอาตามใจเราชอบอย่างนี้ก็ได้ฮะปุ๊บเราพับนี่ตรงนี้เขาสามารถที่จะสไลด์ได้เห็นไหมครับตรงช่วงแขนปุ๊บนี่สไลด์ได้อย่างนี้ได้เห็นไหมปุ๊บเข้าท่าสุดๆนี่ต้องติดให้แน่นหน่อยรู้สึกจะหลวมนิดนึง อ่ะกดแน่นๆปุ๊บจบ เรียบร้อยแล้วครับผมก็จะได้แมกกาตอนเท่ๆปุ๊บ นี่ ฮะสองตัว สองรูปแบบนะครับผมอ่ะเป็นรถถังนะครับต่อไปเดี๋ยวเราก็มาดูการแปลงร่างมันครับเพราะว่าตรงนี้โอ้หมุนได้หมดเลยผมชอบลูกเล่นเขามากเลยนะนี่ตรงนี้ก็หมุนได้เป็นบอลจอยนี่ก็พับได้หมุนปีกได้ นี่ สุดเท่จัดท่าทางจึมจึมอ๋อไหนลองยืนขาเดียวสิ ได้ไหม มันต้องเล่นอะไรแปลกๆเล่นธรรมดาก็ธรรมดานะครับผมยืนได้ไหมขาเดียวอ๋ออย่างนี้พอจะยืนได้นะครับผม นี่ยืนขาเดียว นี่ฮะก็ยืนได้ครับผม ผมว่าถ้าเกิดว่าจัดดีๆยืนได้นะครับผมนะฮะมันไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าน้ำหนักเขาก็สมดุลดี นะครับผมจัดน้ำหนักสมดุลปุ๊บเขาก็จะยืนได้ นะโอเคพอดีพื้นที่เอียงนิดนึงนะ ยืนอย่างงี้ ปึ้มปึ้ม โอเคครับผมว่ายืนได้แน่นอนนะครับผมแต่ว่าพื้นที่ไม่ค่อยเรียบนะครับมันก็เลยทำให้ยืนดูไม่ได้นะฮะ ประมาณเนี้ยนะฮะท่าทางจะได้ละ แม่ เล่นอะไรแปลกๆก็แบบเนี้ย โอเคครับอ่ะนี่แปลงร่างเป็นเครื่องบินกันดีกว่าครับเพราะว่าไม่มีอะไรแล้วฮะง่ายๆนะครับเพราะว่าดูตามรูปแบบแล้วก็แค่นี้เองนะครับอ่ะแปลงร่าง Transform จุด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 ปืบทำไงเอ่ยหมุนหัวหมุนหัวปุ๊บแล้วก็เอาหัวนี่ขึ้นปุ๊บจิ๊บนี่พอบอย่างนี้แน่นอนเลยฮะแล้วนี้ก็หมุนปุ๊บสไลด์สไลด์สไลด์ตรงนี้ติดปุ๊บนะสไลด์ติดแล้วครับผมนี่ฮะตรงนี้สไลด์ปุ๊บเนี่ยมันก็จะติดปุ๊บล็อกมาให้สไลด์ลบนี่อาวุธออกก่อน ปุ๊บเรียบร้อย ทำไงต่อ นี่ติดมาแล้วพับแขนพับแขนปุ๊บ พับแขนนี่มาดูช่วงขาช่วงขาเขาก็มีเดือยกับรูนะครับก็ล็อกไปเลยน่าจะเป็นอย่างนี้นะฮะเนี่ยน่าจะเป็นแบบนี้ ดูตรงนี้มันแปลกๆฮะนะครับผมว่าต้องพับตรงนี้ก่อนเนี่ยเข้ามาแบบนี้เลย ปึ๊บ ฮะแล้วก็พับให้สุดนี่นะฮะกดให้สุดเลยนะฮะแล้วตอนนี้ข้างในมันจะมีล็อก ตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะล็อกตรงนี้นะครับก็กดเข้าไปนี่ก็ติด แบบ ปึ๊บเห็นไหมนี่ก็ติด ปึ๊บแค่นี้เองอันนี้ปีกขึ้นปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้ปีกเขาก็ขึ้นลงได้นะครับผมเนี่ยปึ๊บ ตรงนี้ก็คงจำประมาณเนี้ย นะฮะอย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่เราจะเล่นนะครับผม เนี่ยก็เก็บแขนก็แค่นี้ก็จบแล้วครับผม ง่ายมากๆแต่ว่าไม่มีลูกล้อนะครับผมไม่มีลูกล้อปีกก็พับเอาปึ๊บปึ๊บ เสร็จสวยมากเลยพอแปลงร่างเป็นเครื่องบินเสร็จปั๊บความยาวเขาอยู่ที่ประมาณสัก16เซนก็16เซนนะฮะเนี่ยยืนแบบนี้เองแล้วอาวุธตรงนี้นะครับก็ไปติดข้างหลัง ปื้ม ตุ้ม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 หมุนได้ เรียบร้อย ส่วนตรงนี้ไม่รู้ติดตรงไหนนะครับผมจริงๆแล้วอาวุธเขาน่าจะติดข้างล่างได้นะเพราะว่าเห็นมีรูอยู่ตรงเนี้ยนะเนี่ยก็ใส่เข้าไป งั้นตรงไหนมีรูแล้วก็ติดได้หมดงี้ก็ได้เห็นไหมฮะ เข้าท่าเข้าท่าเนี้ย วันนี้ก็เอามาติดตรงแขนได้ไหมเอ่ยนี่ไม่ติดไม่ได้นะติดไม่ได้แต่ตัวนี้ติดตรงแขนได้ตรงนี้มีรูให้เราติด ปุ๊บนี่ ใช้ได้เล่นด้วยกันได้เลยครับผมนี่เห็นไหม ปุ๊บถอดออกมาอาวุธคืนมาให้เมกะตอนให้ถือปุ๊บเจ็บท่าทางไป ใส่ตรงนี้ปุ๊บ จบเรียบร้อยแล้วครับผม สวยเท่ นะฮะผมว่าดีนะครับผมแขนก็หมุนเอาแล้วแต่หมุนอย่างนี้ก็ได้ครับเก็บอย่างนี้อย่างนี้ฮะก็สวย นะของเล่นบางทีไม่จำเป็นต้องไปเล่นตามรูปแบบเขาเป๊ะไม่มีผิดมีถูกหรอกครับนะเราซื้อมาเราจะเล่นอย่างนี้ก็เรื่องของเราจินตนาการตามจินตนาการสนุกสนุกนะครับผมจบเรียบร้อยนะครับผมให้ดูใกล้ๆปุ๊บ สวยเท่เลยมา เครื่องบินกับรถถังปึ๊บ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 สู้กัน จึ้มจึ้ม สุดๆจริงๆเลยฮะก็จะได้แบบนี้เองนะครับผมที่ผมบอกว่าหัวเหมือนหัวเมกะตอนเลยนะฮะก็เหมือนดูตัวนี้นะครับผมให้ดูหัวนะฮะเนี่ยฮะอันนี้ฮะเห็นไหมครับ เนี่ย ผมว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดมาเลยว่าของจีนเขาเป็นแบบเนี้ยเนี่ยทำหัวเหมือนเมกะตอนเหมือนกัน นี่ โอเคแล้วครับผมเอาละสุดเท่นะฮะก็เนี่ยครับเป็นหุ่นแปลกๆของใหม่ล่าสุดนะครับผมถ้าท่านใดสนใจลองไปหาซื้อดูนะครับผมไม่รู้ว่าที่ไหนมีขายบ้างนะครับผมแต่ผมก็ไปเนี่ยค่อยๆหาซื้อมาทีละตัว2ตัวเล่นสนุกสนุกเพลินๆนะครับผมแล้วครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาชมคลิปมากดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับผมขอบพระคุณอย่างยิ่งครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะหาของเล่นแปลกๆนำมารีวิวให้ท่านได้ชมนะครับผมท่านใดยังไม่กดติดตามกรุณากดติดตามด้วยนะครับผมฮะขอบพระคุณมากๆครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่แล้วกันครับคลิปนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ หมุนหัวหมุนหัว